หิวเหรอทุกคน ดูดูสำหรับคนที่หิวนะคะ ในค่ำคืนนี้เราจะมากินแซลมอนดองยั่วๆค่ะ นี่นี่จิ้มจิ้มน้ำจิ้มเลย นี่ แล้วก็กินนะคะทุกคน เผ็ดมาก เผ็ดอ่ะ เฮ้ อะ ตายยังไม่ตาย ตลกอะสุดแสนจะรั่ว ไม่รั่วหรอกนะ <laughs> ทุกคนคือบางทีหนูทำงานเหนื่อยแล้วหนูแบบ หนูไม่ค่อยเต็มอ่ะอย่าเพิ่งว่าหนูเลยนะ โอ้ตาหนูจะปิดแล้วอะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ออมไม่ออมไม่ออม เธอจะบอกว่า เมื่อกี้เกือบโดนพี่เมื่อกี้เลยพี่รันดุพี่รันดุหนู จะฟ้องค่ะทุกคนพี่รันมาดุหนู เสียใจอะ พี่รันดุหนู เมื่อกี้ใครดู LIVE พี่รันบ้างคะ ใช่เมื่อกี้โดนพี่รันดุเมื่อกี้โดนพี่รันดุพี่รันดุหนูทุกคนเนี่ยคนเข้ามาแล้วใช่ไหมหนูหวังดีนะเนี่ยหนูเดินเข้าไปอ่ะหนูแบบหนูหวังดีจะไปเอาของกินให้เขาใช่ไหมแล้วหนูก็เห็นพี่รันเปิดเพลงพอดี แล้วแบบเพลงมันคือแบบสไตล์ที่ใช่อ่ะทุกคนหนูก็เลยเต้นแล้วพี่รันก็บอกว่าหนูเต้นเซ็กซี่เซ็กซี่เกินไป
โอ้ยตกใจค่ะหนู
คนเขามีเรื่องจะคุยกัน
โอ้ยเสียวอ่ะไม่ชอบ <laughs> อย่า เขาบอก sensitive content แล้วเห็นไหมดู
คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ออมไม่ออมไม่ออม